สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ
ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกันเราก็จะมาทำกับข้าว กับข้าวของเราก็จะมีสองอย่างคือทอดรสด่วนนะคะ แล้วก็จะทำน้ำพริกเป็นน้ำพริกไก่ย่าง เราจะเอามาคั่วเสร็จแล้วเราก็จะกินกัน เสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำพริกที่เราคั่วเสร็จแล้ว แล้วก็รสด่วนที่เราทอดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมากินข้าวกัน เราจะกินคำแรกไปเลยนะคะ คำแรกที่เรากินก็จะมีส่วนผสมของน้ำพริก แล้วก็รสด่วนนะคะ น้ำพริกของเราจะมีรสชาติเค็มๆ ไม่ใช่ค่ะ เผ็ดๆ เค็มๆ หน่อยๆ แล้วก็มันๆของเนื้อไก่นะคะ ข้าวที่กินอยู่มันร้อนมากเลยค่ะ ระหว่างที่จะกินก็ต้องเป่าก่อนนะคะ รสด่วนของเราจะมีความกรอบเบาๆนะคะ จะไม่ได้กรอบมากขนาดนั้น ตอนที่เรากินเนี่ยเราก็ เอาใช้มือของเรานะคะยำยำยำข้าวแล้วก็กินค่ะ เสร็จแล้วก็กินผักไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดค่ะ ในระหว่างที่เรากินเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า มันอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเราทำกินเอง สำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ อยากอยากจะทำตาม น้ำพริกของเรานะคะ น้ำพริกของเราเป็นน้ำพริกจากไก่ อกไก่ล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของอกไก่เนี่ยมันจะไม่มีไขมันเลย มันจะมีแต่เนื้อ พอเราเอามาจากไก่ย่างที่เราซื้อมา แล้วเรากินไม่หมด แล้วก็เอามาฉีกๆๆแล้วเราก็เอามาตำกับพริกขั่วกระเทียมนะคะ เพื่อแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะตำลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือชูรสรสดีนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปคั่วในน้ำมันร้อนๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ น้ำพริกไก่ย่างที่มีความหอมมันมันเนื้อไก่ เนื้ออกไก่ค่ะ เสร็จแล้วส่วนในเรื่องของรสด่วนนะคะ วิธีการทอดนะคะ ก่อนจะทอดก็ต้องเอารสด่วนไปลวก ถ้าเขาลวกมาแล้วเราก็เอาไปทอด ในระหว่างที่เราทอดให้เราดูว่าถ้ามัน ยกขึ้นมาแล้วมันไม่หดตัวนะคะ มันก็จะได้ที่แล้ว หรือว่าถ้าใครชอบแบบนุ่มๆก็ทอดแบบเดียวค่ะ นี่นะคะ ข้าวที่เราจะกินนะคะ แล้วก็จะผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าไป แล้วก็คลุกคลุกคลุกมัน แล้วก็กำเป็นกำมือค่ะ แล้วก็เอาเข้าปากนะคะ ส่วนใครที่ใช้มือไม่เป็นในเวลากินข้าวก็ลองฝึกดูนะคะ เวลาที่กินข้าวกับมือน่ะ มันอร่อยมากๆค่ะ พอเรากินไปสักพักใช่ไหมคะ มันก็จะเผ็ดค่ะ อาการเผ็ดกับข้าวร้อนมันก็จะออกมาค่ะ แต่เราก็จะกินอีกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่อิ่มค่ะ เราจะกินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะอิ่มแล้วเราก็ค่อยหยุดค่ะ ในระหว่างที่กินก็จะกินผักแตงกวาไปด้วยนะคะ จะกินเป็นผักอย่างอื่นก็ได้ถ้ามีนะ เวลากินรสด่วนนะคะ มันจะหยุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมัน เวลากินแล้วมันก็จะกินได้อีก กินได้อีก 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 แล้วมันก็จะอร่อยมากค่ะ มันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ ซึ่งรสด่วนตอนนี้นะคะ มันหายากแล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าปกตินะคะ ขอบคุณที่ดูนะคะ ถ้าใครที่ดูจนถึงตอนนี้แสดงว่าดูจบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย